สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูพฤษนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ใหม่ครับในเรื่องราวของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ นักเรียนครับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยในบทนี้นะครับเราจะเรียนอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนนะครับ ในบทสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเราจะได้เรียนในหัวข้อประโยคภาษาและประโยคสัญลักษณ์ คำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวและการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียนครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องราวของประโยคภาษาและประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับเราใช้ภาษาในการสื่อสารกันถูกไหมครับภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารกัน สิ่งนั้นแหละครับก็คือรูปแบบของประโยคภาษาที่เราใช้ แต่ถ้ามองในมุมของวิชาคณิตศาสตร์ครับเรามักจะสื่อสารกันในลักษณะของการใช้สัญลักษณ์ถูกต้องไหมครับ แสดงว่าประโยคต่างๆในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับมักจะเป็นประโยคที่อยู่รูปแบบของสัญลักษณ์นั่นเองนะครับ ครูจะพานักเรียนนะครับมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าประโยคภาษาและประโยคสัญลักษณ์แต่ก่อนอื่นนะครับอยากชวนนักเรียนนะครับมาเล่นเกมนะครับกับครูกันสักนิดหนึ่งครับเป็นเกมทายอายุครับนักเรียนนะครับ นักเรียนลองดูก่อนครับว่านักเรียนเนี่ยนะครับเกิดนะครับในวันใดใน1สัปดาห์นะครับเกิดวันจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์นะครับผม นักเรียนลองดูครับ เมื่อนักเรียนทราบวันเกิดของนักเรียนแล้วนะครับครูยกตัวอย่างจากวันเกิดของครูแล้วกันนะครับ ครูพฤษเกิดวันศุกร์ครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจากวันเกิดของครูก็จะเป็น6นะครับ จากนั้นนักเรียนทำตามครูนะครับในขั้นที่2ครับครูจะให้นักเรียนนะครับ นำตัวเลขจากวันเกิดของนักเรียนนะครับมาคูณด้วย2ครับ คูณด้วย2แล้วนะครับของครูพฤษ6ถูกไหมครับเมื่อคูณด้วย2ก็จะเป็น12นะครับ ขั้นต่อไปครับนักเรียนลองนำมาบวกด้วยนะครับ10ครับ ของครูจากเดิมมัน12บวกด้วย10ก็เป็น22นะครับ ของนักเรียนได้เท่าไหร่คิดตามเลยนะครับ ขั้นต่อไปครับนักเรียนขั้นที่4ให้เรียนนำนะครับผมค่าที่ได้จากขั้นที่3ครับมาคูณได้50ครับ อาจจะให้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าคูณด้วย50อาจจะ เป็นตัวเลขที่ต้องคิดนานหน่อย ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนของครูจะได้ 1,100 ครับ จากนั้นครับนักเรียนนำมาบวกด้วยปีคริสตศักราชปัจจุบันครับ ซึ่งปัจจุบันณขณะนี้นะครับเป็นปี 2021 นะครับครูพฤษก็เลยนำ 1,100 บวกด้วย 2021 ครับจึงได้ 3,121 ครับ พอบวกกันแล้วเอ๊ะสงสัยไหมว่ามันจะกลับไปเป็น อายุนะครับของเราจริงหรือไม่มาดูกันต่อนะครับขั้นต่อไปครับนักเรียนนะครับนักเรียนดูครับว่าณขณะนี้นะครับมันผ่านวันเกิดของนักเรียนมาแล้วหรือยังครับ ถ้าสมมติว่าวันเกิดของนักเรียนผ่านมาแล้วครับ ให้นักเรียนนำจำนวนในขั้นที่5เนี่ยบวกด้วย43ครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันเกิดของนักเรียนณขณะนี้นะครับยังมาไม่ถึงครับให้นักเรียนบวกด้วย42ครับ สำหรับของครูเนี่ยนะครับผมครูบวกด้วย43เพราะว่าวันเกิดของครูณขณะนี้ผ่านมาแล้วนะครับครูก็เลยได้ 3,164 ครับ และขั้นสุดท้ายครับให้เรียนดูครับว่านักเรียนเนี่ยเกิดปีพ.ศ.ใดครับ ครูเกิดปี 2532 นะครับครูก็นำ 3,164 นะครับลบด้วย 2532 ปรากฏว่านะครับ ผลที่ได้สุดท้ายเนี่ยจะออกมาเป็น 632 ครับให้เรียนสังเกตนะครับจำนวนที่เป็น2หลักสุดท้ายหรือเลขโดดที่อยู่ในหลัก10และหลักหน่วยครับ ถ้าอย่างของครูเนี่ยนะครับเลขโดดในหลัก10และหลักหน่วย นะครับประกอบกันก็จะเป็น32ถูกไหมครับนักเรียนลองสังเกตดูครับว่าตัวเลขนะครับในหลัก10และหลักหน่วยเนี่ยมันเท่ากับอายุของนักเรียนหรือไม่ครับ สำหรับของครูเนี่ยเท่าของนักเรียนเท่าไหมครับ ก็จะได้ ตัวเลขที่เป็นอายุของนักเรียนเลยนั่นเองนะครับ นักเรียนสังเกตอะไรไหมครับว่ากิจกรรมหรือเกมทายอายุนะครับที่ครูให้นักเรียนได้ลองทำเนี่ยนะครับแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันเป็นการสื่อสารด้วยประโยคที่เป็นภาษาถูกไหมครับนะฮะทีนี้ประโยคที่เป็นภาษาเนี่ยนะครับมันเป็นการสื่อสารที่อาจจะไม่ค่อนข้างสะดวกนักเมื่อเราต้องมาใช้ในบริบทของการแก้ปัญหาในวิชาคณิตศาสตร์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ประโยคภาษาเหล่านี้ถ้าเปลี่ยนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์โดยนำเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับเข้ามา สร้างความเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมาช่วยให้เราแก้ปัญหาเนี่ยนะครับได้ง่ายมากขึ้นดังนั้นนะครับในบทเรียนบทนี้นะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนนะครับลองสังเกตแล้วก็ช่วยครูครับในการที่จะเปลี่ยนประโยคภาษาต่างๆในตัวอย่างที่จะเจอต่อไปเนี่ยนะครับให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ดูกันนะครับ เรามาดูจากตัวอย่างกันเลยครับ นักเรียนครับเรามาดูกันนะครับว่าประโยคภาษาที่นักเรียนจะเจอต่อไปนี้เนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนมันให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรมาช่วยกันนะครับสมมุติว่าถ้านักเรียนเจอประโยคภาษานะครับ ที่บอกว่า1บวก1เท่ากับ2 ง่ายๆเลยครับถ้าเราจะนำสัญลักษณ์นะครับมาเขียนแทนประโยคภาษานี้นะครับ1เนี่ยก็ใช้ตัวเลข1เป็นตัวแทนถูกไหมครับบวกก็เครื่องหมายบวกเท่ากับก็เครื่องหมายเท่ากับตรงไปตรงมาเลยถูกไหมครับเราก็จะเขียนประโยคภาษานี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น1บวก1เท่ากับ2นะครับ อีกอันนึงครับ2คูณ2เท่ากับ4ครับก็ตรงไปตรงมานะครับ2เราก็ใช้ตัวเลข2เป็นการเขียนแทนนะครับคูณก็ใช้เครื่องหมายคูณนะครับงั้นก็จะเขียนประโยคนี้เป็นประโยคภาษาได้เป็น2คูณ2เท่ากับ4นะครับ อีกอันนึงครับ9หักออก7นะครับเท่ากับ2หักออกเป็นประโยคภาษาถูกไหมครับแต่ถ้าเชื่อมโยงมาเป็นการดำเนินการ ในทางคณิตศาสตร์มันคือเครื่องหมายอะไรครับ มันคือการลบก็เลยใช้เครื่องหมายลบถูกไหมครับงั้นประโยคนี้นะครับถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้เป็น9หักออก7ก็คือ9ลบ7เท่ากับ2นั่นเองถูกไหมครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2และ3เนี่ยนะครับ1กับ2เนี่ยยังพอตรงไปตรงมานะครับแต่พอมีประโยคภาษาที่เราจะต้องมีการเชื่อมโยงว่ามันคือการดำเนินการอะไรในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับมันก็จะมีการคิดนะครับที่มากขึ้นถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าครูมีประโยคภาษาตรงนี้แหละครับ ประโยคภาษาต่อไปครึ่งหนึ่งของ20เท่ากับ10นักเรียนครับมีคำว่าครึ่งหนึ่งของ20นักเรียนจะเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร คำว่าครึ่งหนึ่งหมายความว่าอะไรครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยน่าจะเกิดจากการแบ่งถูกไหมครับ การแบ่งเป็นส่วนๆเราก็นึกถึงสัญลักษณ์เศษส่วนถูกไหมครับอาจจะใช้เศษส่วนเนี่ยเข้ามาเขียนในประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ทีนี้ครึ่งหนึ่งของ20ถ้าเขียนในรูปเศษส่วนนักเรียนจะเขียนได้รูปเศษส่วนว่าอะไรครับ20ส่วน2ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นประโยคที่บอกว่าครึ่งหนึ่งของ20เท่ากับ10เนี่ยก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น20ส่วน2เท่ากับ10นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปเดี๋ยวเราลองมาเพิ่มดีกรีความยากนิดหนึ่งนะครับผม ผลคูณของ17กับ5เท่ากับ85ครับ มีคำว่าผลคูณของ17กับ5ถูกไหมครับ แสดงว่านักเรียนลองถอดออกมาสิครับว่าตัวดำเนินการที่อยู่ในประโยคนี้คืออะไรครับคือการคูณถูกไหมครับก็ใช้เครื่องหมาย คูณนะครับเข้ามาอยู่ในประโยคสัญลักษณ์จะเขียนเป็นอะไรคูณอะไรครับ ใช่แล้วครับ17คูณกับ5เองถูกไหมครับก็เลยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า17คูณ5เท่ากับ85นะครับ นักเรียนครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนแทนประโยคภาษาเนี่ยนะครับทำไมเราต้องใช้ประโยคสัญลักษณ์เขียนแทนประโยคภาษาด้วยครับนักเรียน มันรู้สึกกระชับแล้วก็สะดวกในการคำนวณมากกว่าถูกต้องไหมครับ ทีนี้นะครับมาดูในตัวอย่างต่อไปกันครับถ้าเพิ่มประโยคภาษาให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับเราจะมีแนวทางนะครับในการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร มาดูไปพร้อมๆกันครับ ถ้าครูบอกว่านะครับประโยคภาษาในตัวอย่างแรกนะครับจำนวนจำนวน1บวกด้วย2เท่ากับ3มีความยากขึ้นมาเพราะอะไรครับ มันไม่ได้เป็นประโยคภาษาที่บอกตรงๆว่าใครบวกกับใครเท่ากับอะไรถูกไหมครับเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้าเอ๊ะแล้วเราจะทำไงดีนะครับ เราก็จะสามารถที่จะนำในเรื่องราวของสิ่งที่เราเรียกว่าตัวแปรนะครับอาจจะนำเข้ามาช่วยในการเขียนประโยคภาษาก็ได้ ตัวแปรคืออะไรนะครับตัวแปรก็คือตัวที่เรา ยังไม่ทราบค่าถูกต้องไหมครับ เราอาจจะใช้นะครับตัวอักษรนะครับภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กโดยความนิยมนะครับนะฮะเข้ามาใช้แทนสิ่งที่เราไม่ทราบค่าตรงนี้ได้นักเรียนจะเห็นว่าในประโยคภาษาตรงนี้มีตัวที่เรายังไม่ทราบค่าคืออะไรนั่นเองครับ คือจำนวนจำนวนหนึ่งถูกไหมครับ จำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยทำอะไรครับ บวกด้วย2แล้วเท่ากับ3ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้เป็นถ้าครูให้จำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยแทนด้วย x ครับก็จะเขียนได้เป็น x บวก2เท่ากับ3นั่นเองนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีการใช้ตัวแปรนะครับเข้ามาอยู่ในประโยคสัญลักษณ์นะครับผมแล้วตัวแปรตรงนี้มันจะแทน สิ่งที่เรายังไม่ทราบในประโยคภาษาครับ ลองดูอีกสักข้อนะครับ ถ้าประโยคภาษาต่อไปนะครับเป็น3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับ40ครับ นักเรียนจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ใช่ครับเราก็แทนจำนวนจำนวนหนึ่งด้วยตัวแปรถูกไหมครับถ้าเราแทนจำนวนจำนวนหนึ่งด้วยตัวแปร x แล้วกันครับ3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คืออะไรนั่นเองครับ3คูณ x ถูกไหมครับแล้วบอกว่าเท่ากับ40ดังนั้นประโยคนี้ครูก็จะเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 3x เท่ากับ40นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ จำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วย2แล้วบวกด้วย10เท่ากับ20เริ่มยากขึ้นเลยนะครับจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับครูให้เวลาเขียนก่อนครับ เขียนแล้วใช่ไหมครับนักเรียนลองดูครับมีคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งมันคือสิ่งที่เรายังไม่ทราบถูกไหมครับงั้นเราให้แทนด้วย ตัวแปรแล้วกันครับแทนด้วยตัวแปร x แล้วกันเนาะ ทีนี้ตัวแปร x นะครับ มันบอกว่าจำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วย2ก็แปลว่า x ที่เราสร้างเป็นตัวแปรขึ้นมาจะต้องหารด้วย2ถูกไหมครับแล้วค่อยบวก ด้วย10อีกทีหนึ่งแล้วจึงเท่ากับ20นักเรียนก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น x ส่วน2บวก10เท่ากับ20นั่นเอง นะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับที่มีความยากขึ้นมานะครับเพราะว่ามีตัวแปรนะครับเข้ามาอยู่ในประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลองฝึกกันต่อครับว่าถ้าสมมุติว่านะครับเราจะเขียนนะครับประโยคอาจจะเป็นในรูปของข้อความแล้วกันครับนะฮะว่าข้อความต่อไปนี้เนี่ยถ้าจะเขียนข้อความนี้ในรูปสัญลักษณ์เนี่ยนะครับเราจะเขียนได้อย่างไรนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเขียนว่า2เท่าของ10 2เท่าของ10นะครับ นักเรียนลองเขียนในรูปสัญลักษณ์สิครับ2เท่าของ10ก็2คูณกับ10ถูกไหมครับ ทีนี้ต่อไปครับ2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งมีคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ครูแนะนำแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดที่เราไม่ทราบค่าเราใช้อะไรเข้ามาแทนครับใช้ตัวแปรถูกไหมครับ2เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งถ้าเขียนในรูปข้อความที่เป็นสัญลักษณ์ก็อาจจะเขียนได้เป็นอะไรครับ2คูณกับตัวแปรของเราถ้าตัวแปรของเราให้เป็น x กับ 2x ครับ ต่อไปนะครับ ข้อความต่อไปจำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วย3นักเรียนจะเขียนในรูปสัญลักษณ์ได้เป็น ถ้าแทนจำนวนจำนวนหนึ่งด้วย x ก็จะเขียนได้เป็นอะไรครับ x บวก3ถูกไหมครับ ง่ายๆนะครับดูต่อเลยครับจำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วย7ครับ ก็ถ้าให้จำนวนจำนวนหนึ่งแทนด้วยตัวแปร x ก็อาจจะเขียนเป็น x หารด้วย7หรือ x ส่วน7ก็ได้นะครับ ทีนี้เพิ่มความยากนิดนึงครับ จำนวนซึ่งมากกว่าจำนวนจำนวนหนึ่งอยู่4นะเป็นข้อความที่เป็นไงครับ ยาวขึ้นมาแล้วนะครับผมถ้าเราจะสื่อสารถึงจำนวนที่เขาเขียนไว้ในข้อความนี้นะครับนักเรียนจะสื่อสารยังไงดีครับให้เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ เราเห็นคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งไหมมันคือสิ่งที่เรายังไม่ทราบค่าถูกไหมครับก็แสดงว่าถ้าเราให้จำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับแทนด้วย x เราจะเขียนสัญลักษณ์อย่างไรเพื่อสื่อถึงจำนวนที่มากกว่า x อยู่4ครับใครมากกว่า x อยู่4ครับ ก็ต้องนำ x ไปบวกอีก4ถูกต้องไหมครับ ก็แสดงว่าข้อความนี้ถ้าเขียนในรูปสัญลักษณ์ก็อาจจะเขียนได้เป็น x บวก4นั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนพอจะเห็นนะครับการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับจากประโยคภาษามาแล้วนะครับผม จะเห็นว่ามันจะมีทั้งการใช้สัญลักษณ์นะครับที่มาจากเครื่องหมายในทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารนะครับ การใช้ตัวแปรแทนสิ่งที่เราไม่ทราบค่าถูกไหมครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่เรานำมาใช้แทนสิ่งที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่าตัวแปรครับ ซึ่งตัวแปรเนี่ยนะครับผมเราจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับผมจะเป็น A B C หรือจะเป็น x y z ที่นิยมก็คือตัวแปร x เนี่ยนะครับจะนิยมใช้บ่อยนะครับเราเรียกต่างๆเราเรียกว่าตัวแปรนะครับ และนะครับผมนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีบางประโยคสัญลักษณ์นะครับผม ที่มีลักษณะของการแสดงว่าของสองสิ่งเนี่ยมันเท่ากัน หรือมีการแสดงโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ นะครับนักเรียนครับประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการเท่ากันด้วยเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะครับเราจะมีชื่อเรียกครับเราจะเรียกประโยคสัญลักษณ์นี้ว่าสมการครับผมซึ่งก็จะเป็น ประโยคสัญลักษณ์อันหลักนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันว่าสมการมันมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มันมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้างครับ เมื่อนักเรียนนะครับเห็นแนวทางในการที่จะเขียนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วเนี่ยนะครับครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลองทำกันครับให้นักเรียนครับลองแบ่งกลุ่มครับเป็นกลุ่ม 3-4 คนนะครับ ในกลุ่มเนี่ยนะครับให้ รวมความคิดกันครับว่าเราเนี่ยนะครับจะเขียนประโยคภาษาอะไรกันบ้างนะครับให้ตั้งเป็นโจทย์ครับผมกลุ่มละ5ข้อนะครับผมนะเขียนเป็นประโยคภาษาคล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูได้ หยิบยกไปนะครับผมแล้วแลกกับเพื่อนกลุ่มอื่นทำนะครับสลับกันทำแล้วดูสิครับว่าเพื่อนจะเขียนประโยคภาษาของเราเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้องหรือไม่นะครับผมให้นักเรียนลองทำตามก่อนเลยครับ ครับเรามาดูกันนะครับถ้าเกิดว่านะครับครูได้ประโยคภาษานะครับจากเพื่อนๆนะครับกี่กลุ่มก็ตามเนี่ยครูรวบรวมมาสัก6ประโยคภาษาด้วยกันนะครับอยากให้นักเรียนนะครับลองเขียนประโยคภาษาเหล่านี้ให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์กันก่อนครับ ลองเขียนแล้วใช่ไหมครับมาช่วยกันนะครับว่าประโยคแต่ละประโยคจะเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร มาดูข้อแรกกันนะครับ3เท่าของจำนวน1บวกด้วย2เท่ากับ32ครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรที่อยู่ในประโยคภาษานี้ไหมครับ มันมีตัวที่เรายังไม่ทราบค่าอยู่ถูกไหมครับก็คือจำนวน1นั่นเอง เราอาจจะแทนจำนวน1ตรงนี้ด้วยตัวแปร สมมติว่าถ้าเราแทนด้วย x แล้วกันครับ3เท่าของจำนวน1ก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เป็น 3x ถูกไหมครับ แล้วเมื่อบวกกับ2เท่ากับ32ประโยคทั้งประโยคนี้ก็จะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 3x บวก2เท่ากับ32นั่นเองครับ ข้อแรกนะครับ ลองดูสิครับว่าที่เรียนเขียนนะครับตรงกับที่ครูเฉลยไหม มาดูประโยคต่อไปกันนะครับ2ใน3ของจำนวนเพื่อนของแดงที่ชอบดูหนังเท่ากับ6คน นักเรียนจะเขียนประโยคภาษานี้ในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ อาจจะดูก่อนครับว่าในประโยคนี้ มีจำนวนใดที่เรายังไม่ทราบค่าบ้าง นักเรียนทราบจำนวนเพื่อนของแดงไหมครับ ยังไม่ทราบถูกไหมครับอาจจะแทนจำนวนเพื่อนของแดงตรงนี้เนี่ยนะครับด้วยตัวแปรสมมติว่าแทนด้วย x แล้วกันครับ ดังนั้น2ใน3ของจำนวนเพื่อนของแดงนักเรียนลองเขียนในรูปของสัญลักษณ์สิครับ2ใน3ก็คือเศษส่วน2ส่วน3ถูกไหมครับ ถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์เต็มๆก็จะเขียนได้เป็น2ส่วน3คูณ x นั่นเอง ไหนลองเขียนทั้งประโยคในรูปประโยคสัญลักษณ์สิครับก็ได้เป็น2ส่วน3 x เท่ากับ6นั่นเองครับ ที่เน้นทำตรงกับที่ครูเฉลยไหมครับ ลองมาดูข้อต่อไปกันนะครับ ข้อต่อไปผลคูณของ 9 และ t เท่ากับ 36 อันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะครับ ผลคูณของ 9 และ t ก็คือ 9 คูณกับ t นั่นเองครับ เพราะงั้นตรงไปตรงมาแบบนี้ เราเลยสามารถเขียนประโยคภาษานี้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ได้เป็น 9t เท่ากับ 36 ครับ ลองดูประโยคต่อไปกันนะครับ ผลบวกของจำนวนคู่ 2จำนวนเรียงกันเท่ากับ 74 ครับ จะมีดีกรีความยากนิดนึงครับ นักเรียนลองสังเกตจากสิ่งที่เรายังไม่ทราบค่าในประโยคนี้ก่อนครับ เราทราบไหมครับว่าจำนวนคู่จำนวนนี้คือใคร คือจำนวนใด เราไม่ทราบถูกไหมครับ ถ้าครูแทนจำนวนคู่นะครับที่เราพูดถึงตรงนี้ด้วย x แล้วกันครับ ทีนี้เขาพูดถึงจำนวนคู่สองจำนวนที่เรียงถัดกัน นักเรียนลองนึกนะครับจำนวนคู่เนี่ยนะครับ เวลาที่มันเรียงถัดกันนะครับ ถ้าตัวหนึ่งเป็น x ตัวถัดไปน่าจะเป็นใครครับผม น่าจะเป็น x บวกไปอีกเท่าไหร่ครับ บวกไปอีก 2 ถูกไหมครับผมดังนั้นผลบวกของจำนวนคู่ 2จำนวนเนี่ยนะครับ นักเรียนก็อาจจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น x บวกกับ x บวก2ถูกไหมครับ แล้วเท่ากับ 74 นะครับอันนี้ก็คือ แปลงประโยคภาษานะครับในข้อ 4 ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ทีนี้ครับลองมาดูประโยคถัดไปคล้ายๆกันครับ แต่ว่าเป็นจำนวนคี่บ้างนะครับผม ผลบวกของจำนวนคี่สองจำนวนที่เรียงกันนะครับ เท่ากับ 156 ครับ นักเรียนคิดว่าจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ คล้ายๆกันกับตัวอย่างก่อนหน้าถูกไหมครับจำนวนคี่ที่เราพูดถึงเนี่ยเราไม่ทราบค่าของมันถูกไหมครับ เราอาจจะแทนจำนวนคี่จำนวนหนึ่งเนี่ยด้วยตัวแปรอาจจะแทนด้วย x ก็ได้ครับ มันพูดถึง2จำนวนที่เรียงกันถูกไหมครับ ถ้าเราให้ x นะครับแทนจำนวนแรกนะครับหรือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าจำนวนคี่ตัวถัดไปจาก x คือใครครับผม x บวก x บวก1ใช่ไหม ลองไปไล่จำนวนคี่ดูมันจะห่าง กัน2ถูกไหมครับงั้นถ้าจำนวนคี่ตัวแรกเป็น x ตัวถัดไปก็ x บวก2เหมือนกันถูกไหมครับดังนั้นประโยคภาษานะครับในข้อนี้ก็จะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น x บวกกับ x บวก2เท่ากับ156นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับตัวอย่างสุดท้ายครับประโยคภาษาบอกว่านะครับอีก2ปีอายุของนัทจะครบ15ปี พิจารณาก่อนครับว่า มีจำนวนอะไรที่นักเรียนยังไม่ทราบนะครับในประโยคภาษานี้ครับ นักเรียนทราบอายุของนัทปัจจุบันไหมครับ อาจจะยังไม่ทราบถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่านะครับเราแทนอายุของนัทในปัจจุบันนะครับด้วยตัวแปรสมมติว่าแทนด้วย x ครับเขาบอกว่าอีก2ปีจะมีอายุเท่ากับ15ครับผมก็แสดงว่าถ้าจะเขียนประโยคภาษานี้ในรูปประโยคสัญลักษณ์นักเรียนก็จะเขียนได้เป็น x บวกกับ 2 แล้วเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 15นั่นเองนะครับโอเคครับนักเรียนจากกิจกรรมที่ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม แล้วตั้งโจทย์ที่เป็นประโยคภาษานะครับ กลุ่มละ 5 ข้อแล้วสลับกับเพื่อนกลุ่มอื่นทำนะครับ น่าจะทำให้นักเรียนนะครับ เห็นภาพของการที่จะเขียนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญครับที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องราวของสมการในลำดับต่อไปนะครับ ครูอยากให้กิจกรรมนะครับที่ครูได้ให้นักเรียนลองทำเนี่ยนะครับ สิ่งที่เรียนได้ค้นพบข้อสรุปที่เรียนได้เจอนะครับด้วยตัวตัวเองเนี่ยนะครับ ลองนำข้อสรุปที่เรียนเขียนนะครับ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนนะครับ และอย่าลืมครับนำไปแบ่งปัน หรือนำไปสอนเพื่อนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ให้เขาเข้าใจในเรื่องราวตรงนี้มากขึ้นนะครับผมสำหรับเรื่องของประโยคภาษาและประโยคสัญลักษณ์นะครับ ในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ